สวัสดีครับเหล่า biker ทั้งหลายครับ พวกเรา Prime Motor Shop ครับวันนี้ผมมีสินค้ามารีวิวนะครับ นั่นก็คือ ปั้มเบรกตู้ปลา Racing Boy รุ่น E สอง ครับ ขนาด สิบสี่ มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันก่อนเลย นี่ครับ สีแดงแรงฤทธิ์ครับ ซิ่งแน่นอนครับน่าดูตรงนี้มีพลาสติกใสโชว์สินค้าด้วยนะครับน่าถือว่าออกแบบมาได้ดี ขอ unbox เลยนะครับ อ่า เปิดมาปุ๊บ เราจะเจอแผ่นโฟม รับแรงกระแทกนะครับ ใส่ใจรายละเอียดเรา นี่ครับ เปิดมาจะเจอปั๊ม แล้วก็มีแอบมีสติ๊กเกอร์เล็กๆมาให้ สามารถเอาไปติดรถหรือติดอะไรก็ได้ครับ ติดตู้เย็นก็ได้ <laughs> สวยครับ สวยเลย มีอะไรอีกไหมครับ อ่า ไม่มีนะครับ งั้นผมขอเข้าการรีวิวเลยเนาะ อ่า ปั้มเบรค Racing Boy นะครับ ตู้ปลา อ่า สิ่งที่เห็นสะดุดตาครับ อย่างแรกเลย โลโก้ Racing Boy ถือว่าทำออกมาได้สะดุดตาครับ สวย สีดำ ตัดกัน ดูครับ อู้ ตัวงานครับ สีดำ สวยครับ ทำมาเนียนครับ ทำสีมาเนียน เก็บสีอะไรได้เนียนหมดเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้มีสกรีน สิบสี่ มิล บอกขนาดของปั๊มด้วย ตรงนี้ครับ ตรงก้านเป็น อาร์ ซี บี Racing Boy สกรีนมาสวยครับ ทำไมถึงเรียกว่าปั้มตู้ปลา ปกติปั๊มลอยที่เราเห็นน่ะ จะเป็นปั๊ม แล้วก็เป็นกระปุกแยกออกมานะครับ แล้วก็จะมีท่อออกมา แต่อันนี้มันจะเป็นกระปุกติดตัวปั๊มเลย ซึ่งเห็นได้ว่ามันจะคล้ายๆตู้ปลานะครับ เราสามารถเอาน้ำมันเบรกสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวมาใส่ได้นะครับ เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำมันเบรกครับ สามารถไล่ลมง่าย ไล่น้ำมันเบรกง่ายไม่ผิด สวย สะดวก ตรงนี้มีมาให้ กระจก สำหรับคนที่ยังอยากใส่กระจกอยู่ มีกระจกมาให้นะครับ ดูใส่กระจก ถ้าคุณไม่อยากใส่กระจกก็ใส่ที่อุดกระจกครับ สบาย <laughs> เลือกได้ แต่ที่สำคัญเลยตัวนี้ พิเศษกว่าตัวอื่นคือ ปกติในปั๊มลอยอ่ะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นสวิตช์ไฟเบรกมาให้ แต่ตัวนี้มีนะครับ สวิตช์ไฟเบรก ก็คือสามารถเอาสายเดิมของปั๊มเดิมครับ เสียบใส่ได้เลย จบตรงนั้น ใส่แฮนด์เดิมได้ ก็คือใส่สายเบรกเดิมได้ ก็คือแค่ถอดปั๊มเก่าออกไป แล้วก็ติดตั้งปั๊มเนี้ยใส่ของเดิมปึ๊บปึ๊บเสร็จไล่น้ำมันจบขับได้ ง่ายทั้งง่ายทั้งสวยราคาเอื้อมถึง งานดีครับ Racing Boy ทนอยู่แล้วครับ ขึ้นชื่อเรื่องทนแบรนด์นี้ Racing Boy ทั้งทนทั้งสวย ผมว่าสำหรับรถที่เป็นดิสเบรกเดี่ยวอะครับดิสเบรกหน้าจานอะจานเดียวอะเอาอยู่หมดนะตัวเนี้ย ประสิทธิภาพก็ดีเหมือนกันนะครับ งั้นผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากให้เรารีวิวสินค้าตัวไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และสามารถติดตามเราในเพจ Facebook ได้นะครับ Prime Motor Shop ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างครับ สวัสดีครับ